สวัสดีค่ะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้มุกกี้จะพามาดูเอาฟังก์ชันการทอดนะคะของ หม้อ เจ้า หม้อมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ซึ่งมีแผ่นเคลือบ3ชั้นนะคะ จากเป็นเซรามิกนะคะ ที่ คุณพี่เลือกไปที่ปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มทอดนะคะ แล้วกด อุณหภูมิจะอยู่ที่ 170 องศานะคะ กดปุ่มนี้นะคะ แล้วเราก็มาทอดนะคะ วันนี้มุกทำไก่แดดเดียวนะคะ ตากแดดไว้ที่หน้าต่าง นะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนสักครู่นะคะ แล้วจะหม้อมันจะค่อยๆร้อนนะคะ ทำความร้อน สำหรับคุณพี่ท่านไหนที่อยากซื้อหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ สั่งออเดอร์ได้นะคะ ปิ้งย่างได้นะคะ ชาบูได้หม้อนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ ทำขนม ทำเบเกอรี่ได้นะคะ ทำอาหารเช้าได้นะคะ นี้เหมาะสำหรับใครนะคะ นักเรียนนักศึกษาเหมาะมากนะคะ <laughs> กลุ่มที่ต้อง ไปอยู่หอพักนะคะ แล้วก็ต้องทำอะไรกินเองนะคะ หม้อนี้จะประหยัดพื้นที่มากนะคะ โอเค ถ้าหม้อมันตัดนะคะ 15 นาทีนะคะ คุณพี่ก็ ปิดหม้อนะคะ โอเค นี่คือปิดนะคะ แล้วก็ตั้งไฟใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหม เหลืองๆนะคะ ทำได้ทุกเมนูนะคะ 50 เมนูนะคะ นี่เป็นไก่ทอดนะคะ ไก่แดดเดียวนะคะ ว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ หมูมันจะมันมากนะคะ เราก็จะไม่ชอบกินนะคะ หมูที่นี่เป็นอะไรที่มันมากนะคะ กินไม่ได้เลยนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยต้อง กินเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรแทนนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูมันเป็นหมูที่แบบ หนึ่ง <laughs> หนังมันแข็งกว่าหมูป่า อันนี้เราไม่ว่านะ แต่ชั้นไขมันมันเยอะใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ มันเลี่ยนมาก อมแบบ บอกไม่ถูกนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ ก็เข้าใจแล้วทำไมคนต่างชาติก็ไม่ชอบกินหมูกันนะคะ เป็นเพราะมันเยอะนี่เองนะคะ แต่ถ้าหมูเมืองไทยมันไม่ค่อยมีมันนะคะ บอกตรง <laughs> นะคะ จะแตกต่างกันนะคะ โอเค ถ้าพี่ท่านไหนสนใจนะคะ สั่งกับมุกได้นะคะ ในราคา 3,550 บาทนะคะ กับหม้อมัลติฟังก์ชันนะคะ ทำได้ทั้งหมด 50 เมนูค่ะ สวัสดีค่ะ